โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ขอต้อนรับสู่ช่องกาวนะครับ Channel นะครับผม
นี่ไอ้มินไอ้นิวไม่ได้มา
ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นั่นเอง
เดี๋ยวรอ
ไปใกล้ท่วม
นะครับผม
ไอ้นิวก็ไอ้นิว ไอ้มินก็ไอ้นิว
ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตจากด้านหลังของผมนะครับผม
ไปท่วมหมด
คือมันจะมี
ไปหลายคนขนาดว่าหาหลายคนนะนั่นข่าวก็พอดีพอดีนั้นวันหลดไป
น้ำอยู่ในเนี่ยเห็นไหม มันเป็นปราสาทใต้น้ำที่ผมสร้างนี่ครับผม
ไม่รู้ว่า
นี่ครับผม
ไปแล้วเขาไม่ปกติเขาไม่ยุ่งกับใคร
โอเคนะครับผมวันนี้ เราจะต่อไปยัง
เขาก็นอนฟังเพลงเขาอย่างเดียว
เมือง
ไม่
วันนั้นเขาไป
นรกครับ
สนใครเขาทำอะไรก็ไม่
เองวะ
เมืองนรก
สน
วันนั้นไปตลาดก็ใส่ชุด
ก็ที่ผมสร้างเองแล้วผมดูคือ
นี่เขาใส่ชุดอยู่บ้านเขาก็ใส่เนี่ย
สี
ลาวามันตกลงไปนะครับผมแล้วผม
เหลืองลายดอกแล้วก็พายเป๋า
ตกลงไปในน้ำอัน
ทำกับข้าว
หนัง
นี้เว้ย
เสร็จกับเพลพอดี
คือผมตกลงไปข้างล่างแล้วคือ
หนังซาเล้งเดี๋ยวไปหลาดนัดต่างวันจันทร์อ่ะ
ตอนนั้นน่ะ
วันนี้แกงเป็ด
แล้วผมเลยนึกอะไรไม่ออกเพราะผมขึ้นมาไม่ได้
เมื่อเช้าไปตลาดรอไปตลาด มาเด็ดซื้อกับข้าวไว้ตลาดนัดมา
ว้า
7 โมงกว่า
มันก็ดีอ่ะไม่เหม็นเบื่อไง
แกงเป็ดสองตัวก็อี
ไม่ของก
สามแพ็คู สามแพ็คถึงเป็นเนื้อถูกสองอันสองอันอ่ะแพ็ค 60อ่ะ
ข อโกงแป๊บหนึ่งนะ
นั่นแหละ
คือของกู
แน่นอน กินได้เยอะไง
กินถึงเย็นไง
เออ หุงข้าวหม้อใหญ่หม้อหนึ่งหม้อเหล็ก สามหม้อ สามหม้อเนี่ยสามหม้อ ตอนนั้นก็สี่หม้อ
ที่แพ้
สี่กระติกนึงอ่ะกระติกใหญ่อ่ะเราก็บอกฮะ
คนใจร้ายโดนจะหลอก
ไม่เที่ยงยังอยู่ถึงเย็นเนี่ยน่ะ ยังอยู่ใครหิวกับไม่
ในนี้ผม
ต้มจืดหม้อหนึ่งแกงเป็ด
น่าจะยังไม่ได้ใส่กล่องนะครับผม แต่ผมขอใส่กล่องแป๊บหนึ่งนะครับผม
เมื่อวานแกงเลียง ใช่ไหม ต้ม
เดี๋ยวผมขอใส่กล่องใน
ไก่ ที่แรกเขาจะต้มไก่เมื่อวาน
ปราสาทใต้น้ำแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้จับหมูเข้าไปแล้ว
นี่
ค่ะ
โอ๊ยตัวอะไรวะ
ในบ้านนี่แหละตอนเย็นได้มากินนี่แหละ
จับหมูลงไปแล้วนะครับผม
ไป
นั่นก็เป็นเมืองดีเอ็นนะผมโอเคผมขอนอนก่อนนะครับผม
บอกนั่นทีว่าเยอะเยอะ มึงอะไร
ก่อนที่เราจะไปยังเมือง
ใช้เหี่ยวแม่มันที่บอกว่านั่นเดียวแต้ว
เชื่อมไปยังเมืองนรกอะ
อีหนึ่งมาบอกว่าตาเรียนอย่าไปไหนอ่ะ
เมืองดีเอ็นก่อนนะครับผม เราก็จะเอา
แต่ที่เขารอวันนั้นรอเกิน
สิ่งนี้ไปนะครับ
ใช้เชื่อแม่มันเนี่ยคนเยอะแยะเนี่ยเลี้ยงแค่การเดียว
ผม เราจะเอาสิ่งนี้ไป
ว่านี่ มันจะมาบอกก็ต้องเหี้ยอะไรว่าบอก
นะครับผม
โอ้
เราจะเอาสิ่งนี้ไปนั่นก็คือสแลบ
แม่เกิดมึงไปอ่ะ 9 โมงไปทำไมไม่โทรอ่ะว่า
จริงอ่ะเขาไม่โทรตามเราก็ไม่จะไปอ่ะเนาะ
โอเคอาหารคือ
ใช้เชื่อแม่มันว่า
ฉันคือรักแท
คน้เราก็ไม่
เหี้ยด่า
ที่แพ้
ไปถ้าว่าเขา
เออ
ไม่โทรตามอ่ะ
คนใจร้ายตลอด
เขาไม่โทรตามแล้วว่านะ มันบอกว่าเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวโทร9 โมงเนี่ยอย่าไปไหนอ่ะ
เราจะไปยังเมืองนรกแล้วผม
ไอ้ช่วยก็ยังมาว่าอีกโลเขาก็เลยด่า
คือผมสร้างนานมากนะครับผม
ไอ้แม่มันคนไม่การแล้วมันเชื่อแม่มันแม่มันบอกไม่ต้องมาไม่ต้องไป
ท่านผู้ชมครับ
ก็เขาก็ดี
ท่านผู้ชมช่วยผมด้วยคร
เดี๋ยว ไปเขาเรียนเนี่ยัเดี๋ยวไปก็ดี
บ
ไม่ได้มาตรงนี้ไม่ได้แต่งงานเขา
โอเคนะครับผมรู้สึกเหมือนเมื่อกี้พื้นที่จะเต็มนะครับผมโอเคนะผมก็เป็นรถมาเรียบร้อย
ขนาดเราว่าถ้าเราแต่งงานอยู่ด้วยกันยังไม่ถูกใจ บางทีมันก็ต้องมีคัดกันมั่งเนาะว่ากันอ่ะคน
แล้วนะครับผมโอเค นะก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวผมจะต่อไปเลยนะครับผม
ยิ่ง มันยิ่งอยู่นาน อายุยิ่งมากขึ้นมันก็ยิ่งมีหลงมีลืมมันก็ต้องมี
โอเคเดี๋ยวผมจะต่อลงไปเลยนะครับผมต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ต่อไปคือผมจะต่อไปเรื่อยๆ
เอา
ก็เหมือนวันนี้ไอ้ไก่มันจอดรถสวนเจน่ะ
เลยนะครับผมโอเคนะ
มายกสุดท้าย
แล้วบอกจะไปค้นเหรียญให้มันเดินไป วนตะอง
อืม
ดอกทุกจัน
เรียกมันมันก็ไม่
เสียว
เนาะ
ฟังถามว่าไปไหนมันก็ไม่หันมามองเราก็
เสียว
ดอกตกเนาะ
คิดว่าเขาจะไปเก็บภูไหนได้หลงหนัง
เรือ แล้วก็เอาดู
โอ้ยเนาะเนาะ
มันแหงฝากเนาะเดี๋ยวคุย
หนามนี่จะต้องตากไปมันโรยมันก็ขึ้นเนี่ย
ลอยทางทาง
ไปตากใช่ไหม
ลมไหนอ่ะตรงนั้น ป่านคอ
มันได้ปักยังมันได้ปักเลย
ป่านคอหลวนใจ
อ้าวล่วงเลยแหละ
นอนเข่งไปเลยฝนที่ตกหนักน้ำเลย
นี่นะครับผมก็จะเป็นประตู Nether นะฮะ
ฮักหนา
ตอนนี้เราเชื่อมกับประตู
งามดอก
แต่ว่ากัน
Nether แล้วใช่ไหม
ยังดีกว่าอย่างพันนะอย่างพัน
พันน่ะเนี่ยคอ
โอเคแบบนี้แล้ว
อมน้ำหักเจ็บ
พับเลย
การมันแข็งอย่างน้ำ
ฉันคือรักแต่
การ
ที่แพ
เนี่ยหมาไปเลยตอนนี้
้คนใจร้ายนั่นทะเลาะ
คือมันหล่มแต่หัวมันมันกระดกลงมา
ดอกสุดท้ายอ่ะ
จนแทบเจียนตาย
นี่มา
มายังพี่
สุดท้ายรักแท้ก็
เอาไปโรยหน่อยเดี๋ยวไป
เบิกอ่ะ
พังทลาย
โรยน่ะฝนตกงอกบุกบ้านเองที่บ้าน ถึงเนี่ย
ไม่
ฝนตกเลยตอนนั้นบุกบ้านมัน
โอเคครับทุกคน
พอลงสอนก็งอก
เป็นอย่างที่ผมคิดเลย
มันตกเจาะตูดรูโอ่งเจาะ
คือผมจะต้องตาย
บ้านนี้วัวแต่สี
เดี๋ยวผมขอไปเอาของผมแป๊บ
มันงอก
น้ำแดงน่ะ
งอกเองมันก็ไม่รู้มาไงไม่รู้น่ะ
สีวันเย็นหาย
จูนไปแล้ว
นะครับผมเดี๋ยวผมขอไปเอาของผมแป๊บนึง
เรามีสีขาวสีชมพูอยู่
ก็เลยเว้นไว้
นะครับผม
ก่อนที่บ่าเก็บทำแต่
เดี๋ยวรอผมสัก
มันขึ้นรอ
แต่
ครู่นะ
ก็
คืนก็ดอกวัว
ครับ
ไปหาม
ผม
บานหมด
ช่วยว่า
ปึ๊บ
โลรอบมาทำ
อ่ะโอเคตอนนี้เราก็
ปีนี้บ้านเราจะมีคนบวชไหมเนี่ย
บอกก็
เรียบร้อย
ไม่เกี่ยวกับบวชจะได้บวช
โอ้จืบ
บวชละ
เพราะว่ามันมีอยู่โควิดอยู่เขา
นี่มาแต่
โอเค
ก็ไม่ให้ทำงานไม่ให้เรา
ไป รีบไปเอาของแล้วรีบกลับขึ้นไปกัน
บอกน้องมันไม่แต่งงานวะเนี่ย แบบเนี้ย แม่มันขาดทุนอยู่แบบร้อง
ได้จะคัดคน
บอกกูจะเอาแม่ร้องมึงนี่
โอเคตอนนี้เราจะมาฆ่าวัวกัน
บายดีมึงนี่
สองยายจะจัดงานใหญ่แล้ว
มันไม่ได้อยาก
ปะ เพื่อที่จะเอาเนื้อวัวจาก
หวาน
เหนื่อย
ข้างล่างนะ
มัน
เหนื่อยนะ
ครับผม
ยังไม่ได้อยากแต่งเหลืองเรื่องอ่ะ
มันเหนื่อยนะ
มีนกไปคนหนึ่ง30 กว่าแล้ว
ฮึบปะ ฮึบ
ไปคน
เรียบร้อย
หญิงอะเหนื่อยชายเสียตังค์อย่างเดียว
ไป เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับผม
เสียตังค์บางทีก็เหนื่อยนะ
หญิงมีหลายอย่างนะเตรียมหนุนเตรียมนี่
ฮึบ
ชายอะเสียอย่างเดียวเลย
จะเรื่องเส้นผีนะจะเรื่องขาที่แต่ผู้ชายไม่ได้นั่นโดยผู้หญิงก็จำเจ็บ
เออ
เหนื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อย
โอ้
เอ็มกินเก่งมั้ง
ผมเสียวกันตกแมปมากเลย
ทั้งกับข่าวทั้งถูกยา
แล้วทำไมตื่นอ่ะ
หวาน
ที
มีตังค์กับเสียตังค์
่แพ้จะแพ้คนใจร้าย
ทองก็แพง
จน
ตังค์เสีย
แทบเจียนตาย
อยู่ด้วยกันเฉยๆไปลูกเอ้ย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะรอ
ห้อย
แม่
กันนะครับผม
เขต
หาทองม้วนให้10 ถุง
เดี๋ยวดิ
ของ
เราจะปีนขึ้นไปแล้วผมปีนขึ้นไปแล้วเราก็แบบ
ห้อยเขตอ่ะท้องแล้วมันแต่งงานนะเขาได้แต่ไปขอไปอะไรกันเนาะก็ไม่เห็นแต่งเลยนะ
ทองม้วนทองม้วน
อารัมอารัม
มีน้ำตาลน่ะจีดีกว่าจะไปเส้นผีก็ไม่ไป
อีกทีกันแล้ว
อ่ะเป็นเส้นผีมันอ่ะ
แล้วเจะดวงอ่ะเส้นผีหรือยังอ่ะ
ตือรมตารัม
มันอยู่ได้เองนะ
ตารัมตารัมตารัม
เจะดวงก็ยังไม่ได้เส้นผีให้
ตะแกมไปแล้ว
แกมเลย
เองมาด้วยสองคน
โอ้ยแต่เรื่องว่าไปเสร็จแล้ววะ
ฮึบ
เสร็จมาแล้วมั้งช่วง
โอเค
เสร็จ
นั้นน่ะที่ว่าไปอ่ะ
เตอรม ตารมตารมตาระ
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วนภัสกันไป
ก็แม่มันก็มาช่วยทำงานอยู่นี่เอง
เสร็จแล้ว
โลกูขาแล้วเว้ยกินเหล้าเว้ย
โอเคเรียบร้อย
สุพิน
เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะไป
แล้วขายรถคันเขียวคันนั้น
เดี๋ยวผมค่อยเอากล่องมาวางทีหลังนะ เดี๋ยวเราไปตรง
เก็บหอยกำลังจะดี
ไปเกาะน้ำก่อนนะคะผมเกาะน้ำ
ขนาดก็แบบนี้ด้วยว่าเดี๋ยวบ่ายโมงกว่าจะเอาหอยมาให้เขาเอา
ปรับ
นะ เวลาต้องมานั่งต่อยหอยก่อน ต่อยหอยเสร็จเอางาน 2 โมง
ปรับ ปรับ
เรานี่ไม่ได้ปูเลย
ปรับ ปรับ
อูไหน จมแล้วได้เรื่องไม่ถ่า
ปรับ ปรับ
ไม่แก
ปรับ
ขาย2 วันได้ขายได้2 กิโล
ผมรู้สึกว่าอันนี้นะครับผมมันจะใกล้กว่า
ได้เรื่องไหม โอ้อดหลับอดนอนมาฟาร์มได้เรื่องไอ้หวยบีเขาเก็บแล้วไงไหว
เอามา
หนูได้ 1,500อะว่า1,500เหล็กศูนย์ออกตวงเหนือ
เปิด
ก็จนสงเขาบอกว่าโอ้ยปีนี้อ้วนมากมาย
โอ้ยดี มาดีแล้ววะ
ก็มันไงก็โควิดมันเบิดไหม
แล้วก็แบบว่าตั้งตรงนี้นะครับผม
แล้วไม่ได้ไปขับรถแล้ววะ
ตั้งตรงนี้
ตุลาไว้เดือนนึงแหละ
นะครับผม
ถ้าเกินก็ไม่ไปแล้ว
อ่ะโอเค มา
ใครทำต่อวัน
ขับไม้
ตอนนี้ก็ช่วยพอทำสวนไปก่อนนะ
ขับมา ขับไม้มา ขับสติ๊กมา
ทอนรวยหลายล้านแล้ว
มันก็มีเงินนี่นะแต่มันไม่หยุด
ทำ ขับตกคาบไปก่อน คาบตกคาบก่อน
มันจะลีลาน่ะถ้ามันทำร้านก่อนไอ้ยุ้ยนะมันก็ดีไปแล้วนะมันจะลีลากระชอนเขาไม่ชอบเอง
เฮ้ยมีกล่องว่ะมีกล่องว่ะ
กระชอนเขาไม่รับหนุนไง เหมือนจะเสียลูกเขาจะทำอะไรเขาก็ให้ทำ
โอเคมีกล่องว่ะมีกล่องมีกล่องดูซิว่าข้างในจะเป็นอะไร
ส่งเงินมาจากไหน
หมดแล้ว
กระชอน
จริงๆกูก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอวะ
บอกหมดแต่นี่เขาอยากขายของดีอยู่
ว่าข้างในกล่องมันมีอะไร
เขาขายของขยะ แต่ถ้ามันเป็นร้านแบบบ้านเตียงน่ะมันก็ดีไง มันมีไรน่ะ มีหลายอย่างคนก็เขาไปซื้อ
เปลี่ยนแก๊สได้ใช่ไหม
ได้
ได้
เดี๋ยวไม่แก๊สเขาเอาไป
แกเขาไปอัดมาจากหนุ่นด้วยมันอยู่นานดิ ได้เอาตำราเขาไปอัดมา
ไม่รู้ว่าไป สยามแก๊สด้วยเลย
สยามเลยทั้งสยามทั้งป
สยามแก๊ส
ปั๊บโอ้
ตท สองอย่างเลย
เอองั้นเดี๋ยวค่อยเอาไปเปลี่ยนมันเปลี่ยนแล้วก็
ของโคตรดีของ โอ้เชียไดมอนด์ฟองน้ำโอเค
บ่าวดำไป
เรากลับกันดีกว่าเด็กๆผม
เอาเอง
ที่เพ
เป็น ของร้านมัน
ก็ โอ้ ปรับ
หวงไว้พันหนึ่งเหลือกี่บาท ไปเอามาใส่สักพัก
เออตัวขาวหัวแดง
แล้วมีตาลปะ
ตายไหม
ไม่ใช่
ตาในตังอ่ะ
ไม่รู้ใช่บ้าง
เป็นไง
รถแล้วไม่ใช่เลย
ผมรู้แหละว่าตรงนี้ผมต้องตกผมก็
แต่ดูตัวมันขาวอ่ะ
แต่มันทำผม
เลย
วันนั้น
เหลืองอ่ะ
วางน้ำให้มันเพิ่มแบบนี้นะผม
มันเรียกแล้วมันใส่หมวกก็ไม่ได้เห็นที่ไป หนูน่ะป้ามันหรืออะไรก็จับ
ก็จะเป็นปราสาทนะครับ
มาไข่อ่ะ
ผมรอดเพราะน้ำนะครับผม
มาก็ลุง
ตัว
ทำดามคอยถามไม่เคยเรียกไม่ค่อย
ก็จืบ
ที่มันเมื่อยไหมอ่ะเขาตัวเล็กอ่ะ
แปลง
มา
ท่านน้ำเคยเรียกเคยจับหนูนี่ก็จับก็เรียกแล้ว
นั่น
แต่ว่ามันก็อยู่มัน
มาก็ยิ้มแต่เจ๊ก็ยิ้มที่แรกยิ้มนะได้เห็นรู้จักว่าไงเมื่อก่อนไม่ค่อยเคยเห็นไง
ตาดำ
เล็กเขามองเราไม่สูงเนาะมันอยู่เท่านี้
ตาดำ ตาดำ โอเคทุกคน
วันนั้นหนูไปป๊อแปดป๊อแปดอยู่บ้านเจ
เดี๋ยวขอฟาร์มหินแป๊บหนึ่งนะครับผม
เขามองเรา
เราใส่คุณก็มันเลย
วันวัน